คลิป random ข่าวดีที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเดือนสิงหาคม หรือ 1 เดือนหลังจากที่ได้ชมคลิปนี้คือเรื่องอะไร ก่อนอื่นเนี่ยมาเช็คพลังงานกันก่อนว่าก่อนหน้านี้เนี่ยคุณอยู่ในสภาวะไหนเจอเรื่องอะไรมานะคะโอเค ก่อนหน้านี้คุณอาจจะเคยรู้สึกว่าโอ้โหโชคไม่เข้าข้างคุณเลยอะทำบุญทำดีแค่ไหนก็ไม่ขึ้นทำดีให้ตายยังไงเนี่ยคนก็ไม่เห็นนะคะคุณก็เลยเริ่มรู้สึกหมดแรงอะหมดกำลังใจที่จะทำต่อไป หมดหวังในสิ่งที่คุณกำลังทำในความสัมพันธ์ที่มันกำลังเป็นไปนะคะแต่ว่าถึงจะเหนื่อยมากมายแค่ไหนก็ตามเนี่ยสถานการณ์ก็ยังคงบีบบังคับ ให้คุณต้องฝืนทำในสิ่งที่คุณรู้สึกไม่ได้โอเคขนาดนั้นต่อไป ก็ยังคีปความสัมพันธ์ไป ถึงมันอาจจะไม่ได้ดีมากแต่ว่าคุณก็ยังต้องทำมันต่อไปยังไม่สามารถหยุดพักได้นะคะแล้วถ้าถามว่าข่าวดีที่จะเกิดขึ้นเนี่ยคืออะไรมาดูกัน นี่คุณเห็นไหม The Sun The Sun ขึ้นมี Ten of Cup ด้วยแล้วก็อัศวินถือไม้เท้า คือคุณเห็นป่าว่าก่อนหน้านี้เนี่ย The Sun มันกลับหัวถูกป่ะแต่ตอนนี้มันกลับมาหัวตั้งแล้ว นั่นหมายความว่าในเดือนนี้เนี่ยคุณจะกลับมามีพลังให้คุณมี energy บวกมากขึ้นนะคะคุณจะค้นพบความสุข แล้วก็มันจะมีแรงบันดาลใจบางอย่างอ่ะเกิดขึ้น ที่จะทำให้คุณเนี่ยมีแรงก้าวต่อไปข้างหน้า แบบ ไม่ใช่แค่ก้าวอ่ะแต่เป็นการกระโจนไปข้างหน้าได้อย่างแบบกระฉับกระเฉงแล้วก็กระตือรือร้นมากๆเลยนะฮะแต่ถามว่าทำไมใช่ไหมทำไมมันถึงเกิดเรื่องแบบนั้นขึ้น คุณจะหายเศร้าได้ยังไงไพ่บอกว่าเนี่ยที่คุณหายเศร้าหรือสามารถ move on จากเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นก่อนหน้านี้มาได้เนี่ยเป็นเพราะว่ามันมีความสัมพันธ์ครั้งใหม่เกิดขึ้น อาจจะไม่ใช่ในเชิงความสัมพันธ์อย่างเดียวอาจจะเป็นคนใหม่ๆเข้ามาในชีวิต หรือมีโปรเจกต์ใหม่ๆไอเดียใหม่ๆเนี่ยเข้ามาเคาะประตู say hi แล้วประเด็นก็คือไอ้สิ่งเหล่านั้นเนี่ยอาจจะไม่ได้เข้ามาแค่แบบคนคนเดียวหรืองานเดียวโปรเจกต์เดียว มันอาจจะเข้ามาพร้อมกันมากกว่าหนึ่งด้วยดังนั้นเนี่ยคุณก็ต้องสู้หน่อยนะคะถ้าเป็นเรื่องงานแต่ถ้าเกิดเป็นเรื่องคนเนี่ยก็เลือกให้ดีว่าคนไหนที่ถูกใจคุณจริงๆยังไงก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะฮะขอให้เป็นเดือนที่มีความสุขนะครับ ระวังสับรางไม่ทันนะบ๊ายบาย <laughs>